หาทุกคนตอนนี้เรา หาคนอยู่ไหนเอ่ย หาไปกิน ยิงอะไรวะน่ะ มีคนยิงว่ะมีคนยิงว่ะมีคนยิงว่ะ
คลิปนี้มีเนื้อหาหยาบคายเด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
สวัสดีทุกคนนะครับนี่อยู่ช่องเร็วทัวร์ผมวันนี้เราก็มาเป็นทหารนะครับทุกคนวันนี้เราจะมา ดูแลความเรียบร้อยของเมืองนี้ครับทุกคนเราก็ไปขึ้นรถถังกันเลยครับทุกคนเราก็เข้าเมืองกันเลยครับผมไปลุยเดี๋ยวเพื่อนทำอะไรเพื่อน อ้าวไอ้นี่มีเรื่อง โดนไปหนึ่ง โดนไปอีกเอาไปอีกลูกหนึ่ง ขี่อยู่ดีโยนระเบิดเฉยครับทุกคนหาทุกคนตอนนี้เรา หาคนอยู่ไหนเอ่ย ไปกิน กลุ่มเมืองครับทุกคน เมืองนี้ต้องสงบสุขเมืองนี้ต้องสงบสุข เฮ้ยกดผิดกดผิด เฮ้ยเอา เอาไปกินเรามาละ เอาไปกิน เย้หมดตี้อ่ะ หมดตี้อ่ะ หมดตี้อ่ะทุกคน เฮีย โอ้ยมีคนสวนว่ะ ไอ้เหี้ย ตั้งหลักครับทุกคน เจ๊แม่งแค้นว่ะ เราเข้ากลางดงเลยว่ะ เฮ้ยเชี่ยมันกัดจริงเรา มาดิมาดิเราไม่เลิกว่ะ
ใจ ตัว
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮียมีคนนึง เฮ้ย เชี่ยแล้วความมึงอ่ะ เชี่ยเลยตายอุบาทมากนะทุกคน
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ขี่ไปทำไมขี่ไปทำไมน้องขี่ไปทำไมน้อง เฮ้ยเชี่ยมันยิงเรากันใส่เรา เชี่ยแม่งสู้อ่ะทุกคนตั้งหลักกันปะ เฮ้ยมันยิงกันละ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  ขอแจมด้วยแล้วกัน
Nope.
ตายหนึ่งครับผม เชียร์หนีกันทุกคนพอละ เครื่องไหม้เฮ้ย ฟันขึ้นมาแหละ ไปผมหนีกันหนีกันหนีกัน เฮ้ย
One eternity later.
ทุกคนมันกาดเลยว่ะ ไอ้กิ๊กไปไหนน้อง ไม่ใช่มันรถวางขาเยส เยส เยสก็หาแล้วไอ้ไปลุย จะเล่นอีกว่ามันไม่เล่นแล้วว่ะทุกคน เพื่อน อยู่ไหนอะ ทำอะไรตรงนั้นอะ เฮ้ย stop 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 โอเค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  โอเคก็ได้ครับทุกคน stop stop ไปทุกคนเรา <laughs> ฝรั่งหมด stop เลยทุกคนเห็นปะ แม่งเราแม่งดูจริงว่ะ รีบไหนน้องไม่ไปแล้วว่ะ ตายครับเลยครับผมเปิดปาระเบิดอะไรตรงนี้น้อง ปาระเบิดเหรอปาระเบิดเหรอ ปาระเบิดเหรอขี่รถเครื่องปาระเบิดเหรอ ไม่ต้องไปไหนงั้นแน่ ปาระเบิดเหรอ ปาระเบิดเหรอ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิด ตายตายบอกเฮ้ย เชี่ยมันรอดเฉยเลยทุกคน เขายิงเลยวะน่ะ เฮ้ยมีคนยิงว่ะมีคนยิงว่ะมีคนยิงว่ะ เอ็งยิงเลยน้องเอ็งยิงเลยน้อง ไปไหนวะ เหี้ยเอาของจริงมาว่ะ เอาปืนชาร์จเหรอ ปืนพลาสมาเหรอ เฮ้ยเราต่อไปเฮียละ ตาดิตาดิตาดิไอ้นั่นมาทำไมวะน่ะ เฮ้ยมางัดอะไรตรงนี้ลูก ไปอีกคนนึง ตรงนี้นัวกันยับไปทุกคนไอ้นั่นเขาทำอะไรอ่ะ คือเป็นอะไรนะ เฮ้ยนัวกันยับเลยทุกคนตอนนี้เราโดนอะไรวะเนี่ยมันหลายทางใช่ไหม เรียกพวกครับเรียกพวก เฮ้ย เชี่ยมันไม่ใช่ไหนเนี่ย ไปป่ะ อันหนึ่งเฮ้ยใครอีกวะ ใครอีกเนี่ยใครอีกเนี่ย อ้าว ไม่รู้สูงจัดอะลงกันดีกว่า เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
Nope.
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
What? What the fuck?
พี่โจมันได้ที่ซุ่มยิงว่ะทุกคนเราต้องขึ้นหน่อยละ ปราบปรามโจ อุตส่าห์ปล่อยไว้ทุกคนเราปล่อยตั้งหลายรอบเนี่ยโอ้ยทุกคนไอโจมันยิงทำไมวะ เอาใครยิงกูใครยิงคุณน่ะ กลายเป็นในโรถกันเรา ทำมาได้ไงวะ3 วิ ชิหมา
Nope.
เอา อันนี้เขาใครเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ชิ้นนี่เหลี่ยมนะ รถถังใครวะ อามีนใครยิงวะน่ะ อามีนอามีนไป ครับตอนนี้เราเข้าไปชิดเลย Yes, mode. Fucking stupid. Yo, oh my fucking god. อ่ะ bro ทุบทำไมเนี่ย bro เฮีย ดูนี้อยู่ทุบทำไมเนี่ย ครับทุกคนตอนนี้เราแยกย้ายกันเรียบร้อยแล้ว โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามครับทุกคนไว้ EP หน้าเราจะไปทำอะไรติดตามชมกันครับทุกคนบ๊ายบายครับผม